สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักพระเยซูคริสต์คุณพระเจ้าในเช้าวันนี้วันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2025 เช้าวันนี้อยากจะนำเราใคร่ครวญ หัวข้อหนึ่งเรื่องของการเชื่อฟัง บางครั้งพอเราได้ยินคำว่าเชื่อฟังแล้ว ส่วนใหญ่เราอาจจะคิดว่าคำนี้เหมาะที่จะใช้กับเด็กเพราะเราคิดว่าเด็กๆต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง แต่ว่าเรื่องของการเชื่อฟังเนี่ยยังคงต้องใช้ทั้งในผู้ใหญ่แล้วก็เด็กด้วยนะคะ บางคนบางสถานการณ์หรือบางเรื่องการเชื่อฟังเป็นการตัดสินใจที่ไม่เต็มใจที่จะทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ แต่เราก็ต้องทำเพราะว่าเรากลัวการลงโทษ แต่การเชื่อฟังอย่างนี้ไม่ใช่ในแบบที่ตามพระวจนะของพระเจ้า เพราะว่าการเชื่อฟังในพระคัมภีร์เนี่ยหมายถึง เป็นความรักบวกกับการกระทำ นั่นก็คือต้องเริ่มต้นด้วยความรักแล้วแสดงออกมาเป็นการกระทำ พระเยซูได้ตรัสไว้ ในยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 15 บอกว่า ถ้าพวกท่านรักเรา พวกท่านก็จะเชื่อฟังสิ่งที่เราบัญชา การเชื่อฟังเกิดจากการที่เรารู้ว่าพระเจ้ารักเรา และเราก็รักพระองค์เช่นกัน หลายคนก็คิดว่าการเชื่อฟังก็คือการเกรงกลัวพระเจ้า แต่จริงๆแล้วพระเจ้าต้องการให้เราเห็นการเชื่อฟังพระองค์ว่าเป็นความสัมพันธ์ ในความรักแล้วก็ ในความรักนั้นก็คือมาจากความไว้วางใจ หากว่าเราเชื่อในสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกกับเรา เราก็จะรู้ว่าพระเจ้ารักเรา นั่นก็จะทำให้เรา นำไปสู่การกระทำ เพราะว่าความรักที่ไม่มีการกระทำก็เป็นเพียงคำพูดเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไม่รอที่จะเชื่อฟังพระเจ้า หากเราเชื่อว่าพระเจ้ารักเรา และเราก็ต้องใช้ชีวิตที่เชื่อฟัง เพื่อตอบสนองต่อความรักของ พระเจ้าด้วย และเราก็ตอบสนองอย่างทันทีเลยเมื่อพระเจ้าตรัสนะคะ ในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 3 บอกว่า การรักพระเจ้าคือการเชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้า และพระบัญชาของพระองค์ก็ไม่เหลือบ่ากว่าแรง ใน 2011 ใช้คำว่า พระบัญชาของพระองค์ไม่เป็นภาระหนักเกินไป เราเคยคิดไหมคะว่าอะไรเป็นสาเหตุ ที่บางครั้งเรารู้สึกเหมือนว่าการเชื่อฟังพระเจ้ามันเป็นเหมือนเป็นภาระ เมื่อพระเจ้าให้เราบอก ให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำไมเรารู้สึกเป็นภาระ หรือบางครั้งถ้าคริสตจักรให้เรามีส่วนร่วมรับใช้ อะไรบางอย่าง เรารู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่เราควรจะเชื่อฟัง แต่เรารู้สึกว่าบางครั้งทำไมถึงเป็นภาระ มีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ว่าบางครั้ง ใจเรายัง ไม่ทุ่มเทในการที่จะรักพระองค์ พอเราจะต้องเชื่อฟังพระเจ้าอะไรบางอย่างมันจึงเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นภาระ หรือ บางครั้งเราผัดวันประกันพรุ่งเลื่อนออกไปเลื่อนออกไป เรารู้ว่าเราจะต้องอ่านพระคัมภีร์แต่เราก็เลื่อนออกไปเลื่อนออกไปแล้วเรารู้สึกว่ายิ่งเลื่อนเยอะขึ้นเยอะขึ้นสะสมเยอะขึ้นก็รู้สึกเป็นภาระ เรารู้ว่าเราจะต้อง อธิษฐานแต่บางครั้งเรารู้สึกว่า มันเหมือนเป็นภาระมากกว่าที่จะอธิษฐาน พอเราไม่รีบทำทันทีเนี่ยเรายิ่งรอนานขึ้นนานขึ้น มันก็จะทำยากขึ้น มันก็เลยกลายเป็นผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆแต่เมื่อเราทำตามที่พระเจ้าบอกเชื่อฟัง เราเองไม่รู้สึกถึงการเป็นภาระ แต่กลับรู้สึกถึงเป็นความผูกพันความสัมพันธ์ในพระเจ้า แล้วก็เป็นความชื่นชมยินดี ในการเชื่อฟัง นะคะ ในสดุดีบทที่119ข้อที่60บอกว่า ข้าพระองค์รีบโดยไม่ล่าช้าที่จะปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์ พระเจ้าบอกให้เราทำอะไร เราได้ทำทุกอย่างที่พระเจ้าขอหรือพระเจ้าบอกเราโดยที่ไม่ได้ลังเลใจหรือเปล่า บางคนอาจจะบอกว่าเรื่องของการอธิษฐาน ฉันจะอธิษฐานเผื่อวันพรุ่งนี้ เรื่องของการ ต้อง ไปเยี่ยมบางคนฉันจะไปเยี่ยมพรุ่งนี้หรือ ฉันจะทำสิ่งนี้พรุ่งนี้ จริงๆ เราต้องระวังที่ การล่าช้าหรือการ ผลัดออกไปมันจะทำให้เราค่อยๆค่อยๆรู้สึกว่า ห่างเหินไปในการจะเชื่อฟัง จริงๆเราที่เป็นพ่อแม่เราจะรู้ว่า บางครั้งที่เราบอกให้ลูกเราทำอะไรบางอย่าง แล้วลูกบอกว่าเดี๋ยวก่อนหรือเขายังไม่ทำสักที ส่วนมากเราเองก็จะสรุปว่านั่นเป็นการไม่เชื่อฟัง นะ จริงๆแล้ว เรื่องของความเข้าใจบางอย่างสามารถรอได้แต่การเชื่อฟังไม่สามารถรอได้ หรือในพระวจนะของพระเจ้า บางอย่างเราจะไม่เข้าใจจนกว่าเราจะเชื่อฟังพระบัญญัตินั้นจริงๆ และการเชื่อฟังก็จะช่วยปลดล็อกความเข้าใจเราได้ หรือบางคน บางครั้งก็เชื่อฟังพระเจ้าเพียงบางส่วน เช่น ตามที่เราอยากจะเชื่อฟัง เช่น ฉันจะไปโบสถ์นะ แต่ฉันก็ไม่ถวายสิบลด ฉันจะอ่านพระคัมภีร์ แต่ฉันก็ไม่ให้อภัยคนที่พูดไม่ดีหรือทำร้ายฉัน หรือว่าฉันจะช่วยรับใช้นะ แต่ฉันไม่อยากรับใช้ร่วมกับคนนั้นคนนี้ นี่เป็นสิ่งที่เราอยากจะเชื่อฟังพระเจ้าเพียงบางส่วนหรือเปล่า นะคะ การเชื่อฟังอย่างสุดหัวใจนั้นต้องทำด้วยความยินดีแล้วก็กระตือรือร้น ท่านดาวิดได้ให้ทัศนคติของการ ที่ท่านจะ กระตือรือร้นที่จะเชื่อฟัง บอกว่า ในสดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 33 บอกว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงสอนข้าพระองค์ให้ปฏิบัติตามกฎหมายของพระองค์ และข้าพระองค์จะรักษาไว้จนถึงที่สุด ท่านกษัตริย์ดาวิดได้บอกเราอย่างชัดเจนว่า ท่าน ขอพระเจ้าสอนในการที่จะให้ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์ และท่านเอง จะรักษาไว้จนถึงที่สุด ในความเป็นจริงก็คือชีวิตของเรานั้น เราไม่สามารถทำสิ่งใดได้ที่จะได้รับความรอดด้วยตัวเราเอง ความรอดได้มาด้วยพระคุณเท่านั้นไม่ใช่ด้วยความพยายามของเรา แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้า เราสามารถนำความพอพระทัยมาสู่พระเจ้าของเรา พระบิดาบนสวรรค์ของเรา ผ่านทางการเชื่อฟังและทำตามจนถึงที่สุดปลายของชีวิต จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ทำไมการเชื่อฟังจึงเป็นสิ่งที่จะพอพระทัยพระเจ้า เพราะว่าการเชื่อฟังพิสูจน์ว่า เรารักพระองค์จริงๆ เหมือนอย่างที่พระเยซูตรัสไว้ในตอนต้นบอกว่า ถ้าพวกท่านรักเรา พวกท่านก็จะเชื่อฟังสิ่งที่เราบัญชา ให้เราบอกกับพระเจ้าว่าเราเต็มใจที่จะทำ และก็ขอให้พระองค์ประทานกำลังกับเรา ในการที่จะเชื่อฟัง และกระทำตามพระบัญญัติของพระองค์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ในพระวจนะของพระองค์วันนี้ ที่ให้เราทั้งหลายได้รู้ถึง ชีวิตของการเชื่อฟังในพระองค์ ต้องไม่รอช้า ต้องไม่ผัดวันประกันพรุ่ง แต่ยินดีที่จะทำอย่างไม่ล่าช้า หลายๆสิ่งที่เรารู้ว่าพระวจนะของพระองค์บอกเราแนะนำเรา เตือนเรา หรือสั่งให้เราจงกระทำอย่างนั้น จงกระทำอย่างนี้ ขอพระเจ้าทรงเมตตาให้เราใส่ใจในพระคำของพระองค์ แล้วก็ แสดงการเชื่อฟัง ด้วยความ ขอบพระคุณพระองค์ ด้วยความรักพระองค์ แล้วก็ทำตาม ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในเช้าวันนี้ร่วมกัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน